สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะฮะยามเช้าวันนี้ครับมาพบกับเสมานะครับของหลวงปู่คีบนะครับเป็นเสมาเสือคาบแก้ววันนี้เรามาอัปเดตกันต่อครับกับที่ระลึกอายุครบเก้ารอบของหลวงปู่คีบครับวันนี้เสมาเสือคาบแก้วก็มีรายการเด็ดๆรายการโดนมาแบ่งปันพี่น้องเช่นเคยครับเดี๋ยววันนี้มาลองเลือกรับชมดูนะครับพี่ชายวันนี้มีมาแบ่งปันพี่ๆนะครับประมาณยี่สิบกว่ารายการนะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับรายการแรกครับขอนำเสนอฮะเป็นรายการนี้พี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อเงินขอบนวะลงยาพื้นลายเสือขอบขาวซุ้มส้มครับนี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อเงินนะพี่ชายนี่ฮะตอกงอชัดเจนเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสี่สิบห้ารายการนี้ขอที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับรายการนี้ผมขอที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะฮะเหลืออยู่องค์เดียวนะพี่นะเนื้อเงินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ มีหน้ากากเต็มเป็นเนื้อนวะนะพี่นะนี่ฮะสองชั้นงานสองชิ้นนะพี่นะนี่ฮะตอกงอชัดเจนพี่เลขโค้ดเบอร์สี่สิบห้ารายการนี้ขอที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการนี้นะครับนะเนื้อแบล็คโรเดียมสามกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับรายการนี้นะพี่นะเป็นเนื้อแบล็คโรเดียมนะครับนะสวยๆอย่างนี้เลยพี่ชายรายการนี้ห้ามพลาดพี่ชายขอที่สามร้อยบาทครับรายการที่สองนะครับ รายการที่สามครับมาเป็นกระไหลเงินกันพี่ชาย รายการนี้กระไหลเงินเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสองสิบสองลงยาฟ้าขอบแดงนี่ฮะซุ้มเขียวพี่ชายนะครับสวยๆอย่างนี้เลยนี่ฮะรายการนี้เลขโค้ดเบอร์สองสองรายการนี้น้องขอที่สามร้อยบาท เอางี้น้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทเลยกันพี่รายการนี้สวยๆเลยนะเนี่ยรับรองถูกใจพี่ๆแน่นอนครับนะสองร้อยแปดสิบบาท ต่อมาฮะรายการที่สี่ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำครับหน้าสักสองกษัตริย์นะครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบสามลงยาเขียวซุ้มแดงฮะรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชัยองค์ไหนสองร้อยห้าสิบบาทจับคู่สี่ร้อยบาทได้เลยนะครับพร้อมจะส่งให้เลยนะครับนะฮะหรือเอาไง นะฮะหรือใครอยากจับคู่สามร้อยห้าสิบนะเอาไหมพี่นะถ้าอยากได้ น้องจัดให้ครับเช้านี้จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเฉพาะองค์สองร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะพี่นะจัดให้นะถั่วถั่วให้นะครับต่อมารายการที่ห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อกระไรเงินลงยาขอบแดงซุ้มน้ำเงินครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่รายการที่ห้าครับ ต่อมารายการที่หกครับเนื้อกระไหลทองขอบแดงซุ้มเขียวครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขสิบห้าครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการที่หกครับนะสองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ รายการที่เจ็ดครับรายการนี้พลาดไม่ได้เลยครับอย่างเนื้อทองคำครับเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขหนึ่งสามห้าครับรายการนี้กระไหลทองลงยาแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวครับนี่ฮะรายการนี้ลงราชาวดีนะครับเต็มรูปแบบนะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆนะครับรายการที่เจ็ดนะครับสองร้อยแปดสิบบาทครับนะฮะสวยๆเลย มาลุยกันต่อฮะรายการต่อไปครับนะรายการที่แปดครับรายการที่แปดรายการนี้เป็นแบ็คโรเดียมลายทองครับดูฮะดูจีวรเงาเงาแบบนี้เลยพี่ชายเลขคนเบอร์หนึ่งสองเจ็ดครับ เลขคนเบอร์หนึ่งสองเจ็ดครับพี่รายการนี้เอาไปครับนะแบ่งปันให้พี่ที่สามร้อยบาทครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่เก้าครับรายการนี้งานสองชั้นครับพี่เลขโค้ดเบอร์เลขหกสิบห้ารายการนี้เนื้ออัปปาก้าขอบนวะหน้ากากนวะพี่ชายรายการนี้เลขขอสองร้อยแปดสิบบาทรายการนี้ขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายฮะรายการที่เก้านะครับ ต่อมารายการที่สิบครับรายการนี้เนื้อทองแดงลมดำลงยาจีวรลงยาขอบแดงซุ้มแดงฮะรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะสองร้อยบาทนะครับแบ่งปันให้พี่ๆสองร้อยบาทนะครับรายการที่ สิบนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับเนื้อทองแดงทองระฆังนะครับรายการนี้ฝังตะกรุดสามกษัตริย์เลขโค้ดเบอร์หนึ่งหกหนึ่งครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับย้ำให้พี่นะรายการไหนสองร้อยบาทวันนี้จัดคู่ให้พี่นะครับเหลือสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่นะครับแล้วก็รายการไหนนะครับสองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายลองเลือกดูพี่ชอบถูกใจตรงไหนปิดกันเข้ามาได้นะครับอาจจะหมดใน อี พี นี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะรายการนี้เนื้อมหาชนวนผิวลุงนี่ครับหน้ากากเงินขอบแดงซุ้มเงินจีวรเลขเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ครับรายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับเหมือนเดิมพี่ชายนะครับรายการที่สิบสองฮะ รายการที่สิบสามครับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูหลังแบบครับปิดทองจีวรครับเลขค้นเบอร์หมายเลขห้าครับจัดไปพี่ชายองค์นี้สองร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับรายการที่สิบสี่เนื้อมหาชนวนผิวลุกตะกรุดสามกษัตริย์ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์สามสิบสองรายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับรายการที่สิบสี่นะฮะ ต่อมารายการที่สิบห้าครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงลมดำนะครับหน้ากากเงินแท้ขอบเขียวเลขค้นเบอร์หมายเลขหกสิบสี่รายการนี้สองร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบห้านะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบหกครับรายการนี้เนื้อแบล็คโรเดียมสองกษัตริย์นะครับไม่ตัดปีกเลขค้นเบอร์หนึ่งหกหนึ่งหามเงินหามทองพี่เลขค้นเบอร์หามเงินหามทองพี่รายการนี้สองร้อยแปดสิบบาทได้สวยๆแบบนี้ไปบูชากันเลยฮะรายการนี้ฮะงามๆครับ องค์ไหนสองร้อยแปดสิบยกคู่ได้สี่ร้อยนะฮะพี่นะเต็มที่เลยนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบเจ็ดครับรายการนี้เนื้อทองแดงมันปูเจาะห่วงใส่ห่วงเลขค้นเบอร์หมายเลขแปดศูนย์เอาไปสองร้อยบาทนะฮะ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการนี้เนื้อทองผิวส้มหน้ากากเงินแท้ขอบแดงครับรายการนี้มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวมีรายการนี้มีตำหนิตรงนี้นิดเดียวนะครับแต่เป็นหน้ากากเงินแท้ขอที่สองร้อยบาทพี่สกิดมาผมปิ้นให้นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่สิบเก้ารายการที่สิบเก้าเนื้อทองแดงลมดำเจาะห่วงใส่ห่วงนะฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทพอพี่ชายลงยาจีวรครับ ต่อมาฮะรายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบนะครับรายการนี้เป็นเนื้อชุบสามกระเฮเงินทองนาคสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดองค์เท่านั้นเลข code number หมายเลขแปดสิบห้าเลข code number หมายเลขแปดสิบห้ารายการนี้น้องขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยแปดสิบบาทครับรายการที่ยี่สิบครับพี่ชายนะฮะ ต่อมาฮะรายการยี่สิบเอ็ดครับ รายการยี่สิบเอ็ดนะครับเนื้ออัปปากาซาตินลงยาพื้นเขียวขอบน้ำเงินซุ้มแดงเลข code number หมายเลขสามสิบเก้าครับรายการนี้รายการยี่สิบเอ็ดนะครับนะจัดให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ชายครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสองครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูหน้ากากสองกษัตริย์องค์เงินจีวรทองขอบเขียวซุ้มแดงเลข code number หนึ่งสี่ศูนย์ครับเลข code number หนึ่งสี่ศูนย์พี่รายการนี้เนื้อ สองเค นะครับนะหน้ากากเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบสองนี้ครับต่อมารายการยี่สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อนวะฝังตะกรุดทองคำเต็มแผ่นสังกติขอบขาวนะฮะซุ้มแดงเลข code number หนึ่งหกห้าเลข code number หนึ่งหกห้านะครับตรงนี้เป็นสังกติทองคำแท้นะครับรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับขอแบ่งปันพี่ที่เจ็ดร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ ต่อมารายการยี่สิบสี่ครับรายการยี่สิบสี่เนื้อมหาชนวนผิวลุ้งหลังแบบปิดทองจีวรเลข code number หนึ่งสี่เจ็ดครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับรายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบสี่ฮะ ต่อมาครับรายการยี่สิบห้าครับรายการยี่สิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งเจาะห่วงใส่ห่วงลงยาจีวรครับเลข code number หนึ่งสี่แปดครับเลข code number หนึ่งสี่แปดรายการนี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สองร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบห้าครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบหกครับรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนผิวลุ้งสอดไส้เนื้อทองแดงลมดำลงยาจีวรสร้างหนึ่งร้อยหกสิบแปดเหรียญรายการนี้เลข code number หมายเลขเก้าผมขอที่สองร้อยห้าสิบบาทครับรายการที่เลข code number หมายเลขเก้าขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่รายการที่ยี่สิบหกฮะ ต่อมารายการยี่สิบเจ็ดครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงขัดเงาครับหน้ากากอัปปาก้าเต็มแผ่นหน้าหน้ากากขอบและหน้ากากองค์พระลงยาจีวรนะครับเลข code number หมายเลขหกสิบห้าลงยาขอบนะฮะส้มนะครับซุ้มน้ำเงินพี่รายการนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับรายการยี่สิบเจ็ดครับ ต่อมารายการยี่สิบแปดครับรายการนี้เนื้อทองผิวส้มลงยาพื้นแดงขอบน้ำเงินซุ้มเขียวจีวรเลข code number หนึ่งสี่สองครับเลข code number หนึ่งสี่สองครับพี่รายการนี้นะครับขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทครับขอแบ่งปันพี่ที่สองร้อยยี่สิบบาทกับพี่ชายรายการยี่สิบแปดนะครับ ต่อมาครับรายการยี่สิบเก้าครับรายการนี้ผมไปเลี่ยมกรอบให้เลยพี่นะไปเลี่ยมกรอบกันน้ำให้เลยพี่นะขอองค์สองร้อยบาทพอพี่ชายขอองค์สองร้อยบาทพร้อมจะส่งให้พี่รายการยี่สิบเก้านะครับต่อมารายการที่สามสิบครับรายการนี้อีกหนึ่งองค์พี่ลงยาจีวรเหมือนกันครับเนื้อทองแดงเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งองค์นี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทเลขค้นเบอร์ตองหนึ่งขอสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมของแถมให้พี่ชาย ต่อมาครับรายการที่สามสิบเอ็ดครับรายการที่สามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งสามศูนย์ครับเลี่ยมกรอบใสให้รายการนี้ขอสองร้อยบาทนะครับรายการนี้ขอสองร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่สามสิบเอ็ดนะครับ วันนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับสามสิบเอ็ดรายการนะครับลองเลือกชมดูพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมขึ้นไว้นะตอนแรกได้เลยนะครับนะเพราะเป็นหมายเลขเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามใหม่ๆครับมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งอย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับนะวันขอบคุณมากๆครับ